สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดบ้านสมาชิกนะครับ และในบ่ายแก่ๆแบบนี้นะครับ เป็นเวลาที่เหมาะมากครับกับการจิบน้ำชากาแฟ แล้วก็ขนมหวานอร่อยๆนะฮะผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาที่นี่เลยครับ I love Sweet ครับ อยู่ริมหาดชะอำนี่เองนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ ครับท่านผู้ชมแล้วในตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่กับคุณพี่บุญส่งแล้วนะครับพี่ส่งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ พี่บุญส่งนะครับเป็น Food and Beverage Manager นะครับของลองบีชชะอำนะครับ ซึ่ง Outlet ที่พี่บุญส่งดูแลอยู่ก็คือเอ่อจะเป็น Outlet ที่เกี่ยวกับเบเกอรี่นะครับ ชื่อว่า I love Sweet นะฮะ ก่อนอื่นขอเรียนถามคุณพี่บุญส่งก่อนว่าเอ่อคุณพี่บุญส่งติดเคเบิลทีวีของเรามานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับเอ่อเราติดมานานนะครับเป็นรายปีนะครับ
ติดเป็นรายปีนะครับ
ครับ
แล้วความประทับใจจากการที่ได้ดูรับได้รับชมเคเบิลของเราแล้วเนี่ยมีความประทับใจในด้านไหนบ้าง
ภาพที่ส่งมานะในสัญญานะที่ชัดเจนนะเอ่อคมชัดดีครับ
ครับ เมนูอาหารเนี่ยที่ผมได้แอบดูหน้าร้านเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเมนูของเอ่อของว่างของทานเล่นนี่เยอะมากมีมีประมาณเป็นร้อยเมนูได้ไหมฮะรวมทั้งเครื่องดื่มด้วย
ครับครับ อ๋อครับเลยเมนูของเราทั้งหมดรวมทั้งเครื่องดื่มรวมทั้งเอ่อกาแฟด้วยทั้งหมดในเมนูในเล่มเราก็มีมีจำนวนมากครับเป็นร้อยรายการนะครับ
ก็คือเลือกเลือกสรรกันได้จุใจเลย
ครับ ครับก็มาที่ร้าน I love Sweet นี่ก็ครบนะในเรื่องของการทานอาหารนะทั้งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นวิสกี้เบียร์ไวน์มีครบเลยนะร้านเดียวไปเสร็จนะที่ลืมเรียนให้คุณเลิฟทราบนะครับว่าเรามีเบเกอรี่เค้กเค้กด่วนนะครับ
อืมครับ เค้กด่วน
เค้กด่วนรอรับได้เลยนะ
อ
โอกาสื
ม
ที่จะวันเกิดสังสรรค์นะครับนะฮะตอนนี้เรามีเค้กหรือว่าเค้กวันแม่เนี่ยเราเรามีให้บริการตลอด
คือมาถึงปุ๊บเสร็จแต่งหน้าออกพร้อมเลย
ครับแต่งหน้าครับสิบห้ายี่สิบนาทีรับกลับได้เลยนะครับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆนะฮะ
เรามี ครับครับก็ลูกค้านิยมสั่งกันเยอะนะในหาดชะอำของเรา
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมแอบรู้มานิดนึงว่าที่นี่เนี่ยมีโปรโมชั่นที่สุดยอดมากๆก็คือว่าทั้งอิ่มทั้งอร่อยแล้วก็คุ้มค่าราคาเลยนะฮะซึ่งเป็นโปรโมชั่นอะไรครับพี่
ครับโปรโมชั่นของร้านเรานะที่ขายดีมากเลยตอนนี้ก็คือ ชื่อโปรโมชั่น I Love Thai นะครับ
I love ไทยเลยนะ
ครับเราขายในราคาสุดประหยัดนะ
ครับ
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท
ครับได้ทั้ง
เก้าสิบเก้าบาทนี่มีอะไรบ้างฮะ
ครับเก้าสิบเก้าบาทเป็นเซตเลยนะครับก็จะมีเป็นอาหาร
ครับ
อาหารว่างก็จะมีปอเปี๊ยะทอด
อ๋อเป็นออเดิร์ฟก่อน
นะฮะเสิร์ฟให้ก่อนเป็นออเดอร์ให้ก่อนครับผม แล้วก็จะมีอาหารจานหลักนะจานหลักก็จะมีให้เลือกได้หกรายการนะก็เสิร์ฟปิดท้ายไปด้วยไอศครีมนะเซตนี้ซึ่งราคาที่บอกว่าสุดประหยัด
อืม
เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเป็นเป็นตัวที่ ลูกค้านิยมแล้วก็สั่งกันเยอะครับ
พูดถึงว่าก็หาทานยากในราคานี้แล้วได้เต็มที่ขนาดนี้ในหาดชะอำนะ
ครับในหาดชะอำของเรานะครับนะฮะ ครับแล้วก็เราก็ยังมี นอกเหนือจาก เบเกอรี่แล้วก็อาหารโปรโมชั่น I Love Thai แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะมีเครื่องดื่มพิเศษนะฮะเครื่องดื่มพิเศษของร้านประจำร้านจะมีเครื่องดื่มประเภทกาแฟซึ่งเรามีชื่อเสียง
เครื่องดื่มพิเศษ ครับ
มา มามานานนะฮะในการที่ลูกค้าผ่านไปมาแล้วก็ลูกค้าประจำที่มาซื้อกัน
ครับพี่บุญส่งแล้วในส่วนของการเดินทางมาที่นี่เนี่ย จะเดินทางมาที่นี่ได้ยังไงครับ
ครับก็ร้าน I love Sweet ของเรานะครับสะดวกต่อการเดินทางอย่างมากเลยนะครับนะ ท่านลง จากสี่แยกนะครับสี่แยกชะอำนะสี่แยกใหญ่นะครับแล้วก็วิ่ง ตรงมานะครับสุดหาดนะฮะ พอถึง ถึงถนนสายหาดนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายวิ่งมาตลอดนะตลอดถนนเลียบชายทะเลมาเลยนะครับประมาณสองกิโลเมตรนะก็จะเจอร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับนะร้านของเราก็จะเป็น สีชมพูนะครับแล้วก็ฝากว่า ทุกท่านทานอาหารอิ่มอร่อยกับร้านเราเรียบร้อยนะครับเรายังมีขนม เบเกอรี่นะครับต่างๆนะครับสามารถที่จะห่อกลับไปฝากคน ที่รักนะฮะที่ที่ที่บ้านได้นะครับ
ครับท่านผู้ชมแล้วในสุดท้ายนี้นะครับ ทางรายการเปิดบ้านสมาชิกก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่บุญส่งมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบพระคุณครับผม
และก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงที่จะมาท่องเที่ยวในชายหาดชะอำนะครับ อยากทานขนมอร่อยๆเบเกอรี่ดีๆกาแฟหอมๆนะฮะก็ให้มาที่นี่เลยครับ I love Sweet ครับ และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเป็นมากกว่าการดูทีวีครับเพราะคุณคือครอบครัวเดียวกับเราหัวหินเคเบิลทีวีครับ และในสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเพื่อนสมาชิกท่านไหนก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ทางรายการเปิดบ้านสมาชิกของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ครับในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ